สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ร้านไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เช้าวันอาทิตย์วันหยุดวันพักผ่อนของหลายๆท่านนะคะ ตื่นสายมาเข้าสวนกันแม่ค้าเองก็ตื่นสายค่ะวันนี้ โอ้ยตายละยุงเยอะจังเลย ใส่แขนกุดเข้าสวน ตายตายตาย <laughs> ไม่ทันซะแล้วนะคะ ไม่ทันซะละ ขออนุญาตไปหยิบยากันยุงก่อน ไม่ไหวค่ะ ยุงหลายอีหลี ในสวนยุงเยอะมากนะคะ ยุงเยอะมาก ตอนนี้น้องโชคกำลังสวยเลยนะคะ โชคสวยขึ้นเยอะมากเลย หลายๆต้นแล้วเราก็แบบยังขายไม่ทัน ดูแลไม่ทันนะคะ อันนี้พี่วิรัตถามมา พี่วิรัตรีบๆนะ สวยนะ แฟนบอกว่าผสมทับทิมสยามตัวท็อปเอาไว้ด้วย ตัวผสมตัวท็อปเอาไว้ด้วย ยังไงก็ได้สวย พี่วิรัตไม่เอาจะเสียใจเด้อ เดี๋ยวขอเอายากันยุงไปไว้ตรง ว่าจะลงขายต้นเล็กๆค่ะ ลงขายต้นเล็กๆ จับคู่ให้สักสามชุดก็แล้วกันนะคะ สักสามชุด เดี๋ยวก่อนนะ เลือกก่อน จัดหกร้อยห้าสิบให้กับ เอฟ ซี สามต้นหกร้อยห้าสิบให้กับ เอฟ ซี นะคะ ขายแบบลูกทุ่งก็แล้วกันนะคะ ขายแบบลูกทุ่งก็แล้วกัน เพราะว่าขายในพื้นไปเลย <laughs> มัน มันขี้เกียจที่จะเอาเข้าไปข้างในร้าน เข้าไปข้างในมันยกเข้ายกออกเนาะ โอ้มันดูไม่สวย เดี๋ยวเอาใหม่ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวยกเข้าข้างในก็แล้วกัน มันดูแบบ มัน มัน มันไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะ ชุดที่หนึ่งของเรานะคะ ชุดที่หนึ่งของเรา สามต้นนี้นะคะ มาดูต้นแรกกัน ต้นนี้ทรงใบดี ทรงใบสวย สีมาแล้ว สีเข้าแล้วนะคะ ด่างมาแล้ว ด่างเข้าแล้ว กระถางที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งนะคะ ไม้ในกระถาง หกนิ้ว หกนิ้วนะคะ ประมาณนี้ หนึ่งต้น ต้นที่สอง อ่า อันนี้ด่างแฉลบด่างป้ายชมพู แฉลบป้ายชมพูตอนแรกๆไม่ค่อยมีความด่างเท่าไหร่นะคะ ด่างยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แบบว่าโตขึ้น เห็นไหมสีเขาเริ่มมาแล้วค่ะ แต่ละใบแต่ละใบมาแล้วนะคะ มาแล้ว ต้นที่สอง อ้าว ต้นที่สามต่อเลย ต้นที่สามค่ะ ต้นนี้ค่ะ หกนิ้วต้นที่สาม ขอ สามต้นนี้จริงๆห้าร้อยนะคะแล้วก็เราขอค่าส่งร้อยห้าสิบเป็นหกร้อยห้าสิบรวมส่ง คุ้มเกินคุ้มยังไงก็คุ้มนะคะไม่ต้องกลัวว่า คือต้นเดียวอ่ะเขาก็ขายกันห้าร้อยแล้วนะคะ อันนี้คุ้มเกินคุ้มต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง และก็ต้นที่สามค่ะ หกร้อยห้าสิบชุดที่หนึ่งค่ะ มาชุดที่สองกันนะคะ ชุดที่สองเป็นแบบนี้ โตขึ้น ความเป็นชมพู จะเข้มขึ้นกว่านี้ ด่างสเตียด่างสวยสเตียสวยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้หกนิ้วต้นที่หนึ่งชุดที่สอง หกนิ้วของต้นที่หนึ่งชุดที่สองคืออันนี้ แล้วก็ ชุด ที่สองต้นที่สอง ชุดที่สองต้นที่สอง พวกนี้มันเป็นลูกชมพูนะคะอาจจะว่าชมพูไม่เข้มแต่คือเป็นไม้ด่างชมพูนะคะ ต้นที่สองชุดที่สองค่ะ ต้นที่สองชุดที่สองค่ะ นี่ด่างดีแบบนี้นะคะ มาต้นที่สาม ต้นที่สามทรงใบสุดยอดมากค่ะ สะโพกสวยสะโพกชิด ความด่างเขาเข้าแล้วค่ะตอนแรกๆไม่เท่าไหร่ด่างไม่เท่าไหร่ เก็บทรงต้นนี้เก็บทรงทรงดีทรงสวย พอใบนี้ด่างเข้าแล้ว ใบนี้แห้งแต่ด่างหลายเห็นไหมคะ ด่างเยอะด่างหลายนะคะประมาณประมาณ เนี่ยค่ะจะเริ่มเห็นแบบเออมันสวยมาประมาณนี้ ทรงได้นะคะทรงได้ ทรงได้แน่นอนสำหรับต้นนี้ ตั้งแม่นะคะ ชุดที่สอง ก็หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะหกร้อยห้าสิบรวมส่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม เราแบ่งให้สามชุดชุดที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม ไปไปชุดที่สามกันค่ะ ชุดที่สามแหม่มว่าคุ้มนะต้นนี้นะ แอบเห็นความสวยของเขา ใบยอด เริ่มมาละนะคะชุดที่สาม ชุดที่สามต้นที่หนึ่งค่ะ อื่นๆอื่นๆไม่มีความสวยเลยสักนิดหนึ่งแต่ใบนี้มาแล้วถ้ามาแล้วมักจะแบบ มาตลอดค่ะไม่ต้องห่วงสำหรับโชคเก้าชั้น ชุดที่สามต้นที่หนึ่ง ชุดที่สามต้นที่สองอันนี้ใบกว้างค่ะ เห็นกระดูกเขาไหมคะกระดูกสวยมากเลย ใบเหมือนใบโพ ใบโพรูปหัวใจสวยมากสำหรับต้นนี้นะคะ ก้านอะ ไม่ต้องกลัวว่าก้านมันจะยกจะยาว เพราะว่าจริงๆคือเราวางแบบ วางเรียงติดติดกันเกินค่ะ วางเรียงติดติดกันเกินไปก้านมันจะยกจะยาวจริงๆอ่ะมันไม่ไม่ไม่ยกไม่ยาวนะคะพวกนี้ เดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวมันก้านมันจะสั้นลงเองเมื่อไม้มันโตขึ้นอันนี้เห็นไหมคะก้านม่วงมากเลยสีจะต้องได้ม่วงเข้มแน่นอนสำหรับต้นนี้ ชุดที่สามต้นที่หนึ่ง ชุดที่สามต้นที่สองกระดูกสวยมากค่ะ เหมือนใบโพใบโพกระดูกสวยมาก ต้นที่สามของชุดที่สามค่ะ อันนี้เราให้แปดนิ้วไป ให้แปดนิ้วไปเป็นลูกผสมของโชคพันแสนค่ะต้นนี้นะคะ ด่างด่างก็ประมาณนี้ ในราคานี้ได้ความชมพูความม่วงแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ สามต้นห้าร้อยแต่ว่ามันมีค่าส่งร้อยห้าสิบก็เป็นสามต้นหกร้อยห้าสิบชุดที่สามนะคะ แบ่งกันไปสามชุดนะคะแบ่งกันไปสามชุด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม สนใจก็ทักมานะคะก็ประมาณนี้เอาไปแค่สามชุดก่อนก็พอเพราะว่าเดี๋ยวมันเยอะเกินแม่ค้าก็จะงงงวยกับตัวเองเหมือนกันนะคะแต่ว่าแหม่มก็จะพยายามลงให้เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆมีเวลาก็มาเข้าสวนแล้วก็จะลงอัพช่องอัพช่องลงเรื่อยๆ เจอกันเรื่อยๆอะค่ะหลังจากทิ้งไปนานทิ้งช่องไปนาน ทีนี้เราก็จะเจอกัน เอ่อเรื่อยๆบ่อยๆขึ้นนะคะ ประมาณนี้ก็ก็คงจะ แบ่งปันกันสามชุดก่อนก็แล้วกันนะคะแล้วก็ ต้นสุดท้ายอันนี้แบ่งต้นเดียว ต้นสุดท้ายต้นเดียวอันนี้มีเชื้อแดง ความสีแดงเขาแตกหน่อยหนึ่งนะคะเห็นไหมคะเป็นลูกลิปสติกนะคะเป็นลูกลิปสติก ด่างป้ายๆด่างแฉลบแฉลบลิปสติกแบบนี้นะคะจริงๆเขาจะมีเชื้อแดงแต่ว่าอาจจะได้ความแดงมาไม่มากแต่ว่าความสีความด่างความสวยของเขา แฉลบสวยมากนี่เห็นไหมคะ ลูกลิปสติกลูกพูดยากจังเลยลิ้นมันเริ่มพันกันลิ้นมันรัวนะคะลิ้นมันรัว เออสวยนะไม่ได้ขี้เหร่เด้อต้นนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ต้นนี้สวยมาก สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะเอาแบ่ง แบ่งเปิดราคากันเลยกันแล้วกันนะคะขอ เก้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะต้นนี้ เก้าร้อยห้าสิบรวมส่งโตขึ้น ไม่ได้ขี้เหร่นะจ๊ะโตขึ้นสวยแน่นอนจ้าสวยแน่นอนสำหรับต้นนี้ไม่ขี้เหร่นะคะ แปดนิ้วค่ะเก้าร้อยห้าสิบรวมส่ง นี่ค่ะ ความด่างมาสุดๆ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ